ดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ วันนี้จะพามาแห่กฐินกับลุงป้านะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดแล้วนะคะ มาบุญกฐินกับลุงป้านะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์มาเอาบุญนำกันด้วยจ้าบุญกฐินนะคะ มาทอดกฐินนะคะ FC
เห็นไหมเรารู้จักกันรู้จักกันรู้จักกัน มายิ้มหน่อยมายิ้มหน่อยเร็ว
เอาปกไลฟ์สดปกไลฟ์สดก่อน
ไปแห่กฐินรอบศาลากันนะ FC นะคะ
เมื่อวันที่
อยู่ที่โกเจแปนนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ ที่มาทำบุญนำกันจ้า
โอ้มีแบงค์ด้วยมีแบงค์ด้วย
เห็นเหรียญเปรยทานไม่ได้เสือชอบ
เขาสนุกสนานกันมากเลย นี่สังเกตดูนะฮะต้นกฐินของเขาจะเป็นเอกลักษณ์นะไม่เหมือนกับ บ้านเรานะคุณผู้ชมนะ
เขาเอาต้นไม้จริงๆมาตัด บางทีก็ต้นกล้วยนะคะ FC เหมือนบ้านยายเขาจะเอาต้นกล้วย ต้นกล้วยเล็กๆอะค่ะ ต้นกล้วยเล็กๆก็มาใส่ สนุกนำกันด้วยจ้าอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ แห่กฐินจ้า ไปสนุกนำกันด้วยค่ะ
อ่ะครบแล้วเหรอ เราก็ลืมนับนะ <laughs> ลืมนับมัน
อันนี้ก็แห่ครบแล้วนะคะ FC ก็มานั่งแล้วนะคะ จะถวายต้นกฐินแล้วค่ะ
ประเทศ ไม้หมดไปแล้วมั้ง เอาไม้ อาจจะหน้าที่เสริมเก้าอี้อยู่นะครับ
แม่ลูกน้อยก็มานะคะนี่ อิสระก็มาจ้า
เชิญ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ 10 นาที เราจะถวาย
จะถวายต้นกฐินแล้วนะคะพี่ คอยดูยอดจะได้เท่าไหร่
ทีมงานศาลาด้วยนะครับ เสิร์ฟน้ำด้านบนศาลาด้วย ข้างบนไม่ได้ร้อน แต่เหนื่อยนิดนึงเดินรอบศาลา
มาทำบุญกฐินกับลุงป้านะคะ FC จะได้ เฮงๆปังๆนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะทำบุญกฐินกับลุงป้าจ้า ไปตูต่อเลยจ้า
บนศาลาด้วยเจ้าค่ะ ยัง ด้านล่างนะครับประชาสัมพันธ์ถึงด้านล่าง ท่านใดที่บูชาผ้าไตรไปแล้ว รับผ้าไตรไปแล้ว ให้ขึ้นมาด้านบนแล้วก็ท่านใด ที่บูชาผ้าไตรแล้ว แต่ยังนะครับเราจะเริ่มทอด กันแล้วนะครับจะเริ่มทอดจะเริ่มพิธีแล้วนะครับเรียนเชิญนะครับ
จะได้เวลาแล้วนะคะ FC สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้า ทอดกฐินกับลุงป้าเด้อ
ตอนนี้นะครับใกล้เวลาของวัดชัยมงคล
วัดชัยมงคล
ในเวลานี้เลยนะครับขอกราบอาราธนานิมนต์ทุกรูปทุกองค์ครับ
วัดชัยมงคลนะคะ จะได้เวลาแล้วนะคะ จะได้เวลาทอดกฐินแล้วนะคะ FC อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ ติดตามฝากดูคลิปย้อนหลังให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้า ขอบคุณหลายๆเลยมาทอดกฐินกับลุงป้านะคะ วัดชัยมงคลด้วยจ้ะ